Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you.
เมื่อเวลา 19:55 น.ของวันที่ 6 พฤศจิกายน พ.ศ. 2563 ใหญ่สำงามหัวหน้าข่าวอาชญากรรมหนังสือพิมพ์นิติรัฐพร้อมด้วยนิวรัตสองรองหัวหน้าผู้สื่อข่าวได้เดินทางไปร่วมอวยพรวันคล้ายวันเกิดของน้องอัญชลีบินอายุ 10 ปี ซึ่งเป็นบุตรสาวของคุณพ่อฮาริประกาศบินและคุณแม่ริต้าเดวิดตำบลมิตรภาพอำเภอม่วงเหล็กจังหวัดสระบุรี น็อตพระรามสองรายงาน
ขยันเรียนขยันเรียนนะ เป็นเด็กที่ดีของพ่อแม่
Kata.
Kata.